เฮ้ยมันตามเรามาจริงเหรอ ไม่เอานะ มันควรจะหลอกย้อนเล่นบ้า เฮ้ยเก็บผลไม้ มีตั้งสามต้นแน่ อันนี้ อันนี้คือผงอะไรอ่ะ หน้าตาเหมือน ผงบงงูลิอะไรไม่รู้อ่ะ อิดอึ๊บเอามาก่อน เอามาก่อน เราต้องเก็บเอาไว้นะคะ เผื่อมันเพิ่มพลังให้เรา แล้วก็เจ้าต้นเอ่อผลไม้สีชมพู ซึบ ได้มาแล้วได้มาสามอันหรอ ดีจังเลย ที่นี่มี Pokemon center ไหม อืมอุ้ย อะไร สู้ <laughs> ตุ๊กกระจุยหมดเลยสวัสดีค่ะนางสาว หนึ่งตัวเท่านั้น โอเค พอได้อยู่ กระรอกสวัสดี ทำอะไรที่นี่เหรอ หืมเลเวลต้องสิบแน่แต่เราเลเวลเยอะกว่า ปิ้ว อืม ฮะ ทำไร อ้าว นี่กดออกทำไมเนี่ยเมื่อกี้ ปิ้ว ตายเลย ฮ่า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  หวังว่าแก๊งเจ้าพวกนั้นมันคงไม่ตามพวกเรามานะ กลัวจังเลยอะว่ามันจะมาทำพวกเรา ฉันจะไม่ให้ใครมาแตะต้อง Pokemon ของฉัน แม้แต่เสี้ยวหนึ่ง เด็ดขาด อะไรอะ อ่าเลเวลแปดแล้วฮู้ อุ้ยตัวนี้ก็เลเวลแปดโอ้โห อุ้ยตัวนี้ก็เลเวลเจ็ดโอ้โหโอ้ยตัวนี้ก็เลเวลหก <laughs> แม่เจ้าอะไรจะขึ้นเยอะขนาดนั้น โอ้โหอะไรจะขึ้นเยอะขนาดนั้นน่ะ โอ้โหขอบคุณมากค่ะเจ๊ที่ให้เงินหนูมา หนึ่งพันสองร้อย บาท เรารวยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยวิวัฒนาการวิวัฒนาการ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรขอตัวสวยๆโอ๊ยโอ๊ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไร วิวัฒนาการแล้ ว Pokemon จะวิวัฒนาการจากเทโห จำไม่ได้นะคะว่าตัวน่าเกลียดมันจะเป็นยังไง แต่ฉันฉันอยากได้ตัวสวยมากกว่าทุกคน มุ่งหมายไปกับเจ้าตัวสวย สู้กันไหม ฉันขอรับคำท้า ยูหูฉันขอสู้สองตัวค่ะ ก็มาดิครับผมไม่กลัวไม่สิหนูไม่กลัว อุ้ยแม่เจ้า โอ้ ไม่ยอมเว้ย แกเลเวลหกฉันเลเวลสิบสี่ตุ้ม <laughs> สมน้ำหน้ามัน แต่หวังว่ามันจะไม่ทำอะไรเรา อาจไม่เข้าหรอกเว้ย <laughs> กระจอกมากอ่ะ เอ้า ตายเลยโดนเผาไหม้ตายเลย เบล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  โอเคนะคะ อุ้ยเลเวลเก้าแล้วเก่งมาก ไม่เว้ยใครจะไปใครจะไปเปลี่ยนตัวตัวนี้แหละเก่ง ไม่ ตัวนี้ไม่อยากสู้เลย ไม่นะ ไม่ ไม่ อ้าว ไม่ต้องสู้ดีใจ ยาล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 า ดีใจอ่ะไม่ต้องสู้ ได้เงินมายี่สิบแปดบาทเหรอ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอดู Pokemon กันก่อน โอเคเจ้า เจ้าเฮียนาคฉันไม่ติดอัมพาตแล้ว หูยตอนนี้ทุกตัวของฉันเลเวลขึ้นแบบ ชีดเลยอ่ะเออดีใจอ่ะ ดีมากแล้วก็ได้สู้กับคุณลุงตกปลานะคะแล้วคุณยายคนนี้ก็ได้ให้ของมา ดิฉันก็เก็บผลไม้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยค่ะ ไปเลยเนี่ย ว้าวที่ไหนเนี่ย อุ้ยในที่สุด ก็ถึงไอ้เพื่อนเรานี่ เพื่อนเราเพื่อนเรา ชึบ โอ้โหเมืองใหญ่มาก เมืองใหญ่สุดๆเฮ้ยอะไรอ่ะนั่น Pokemon center เหรอ น่าจะใช่ Pokemon center มั้ง อุ้ยในที่สุดก็มาถึงเมือง ฉันรอเมืองมาตั้งนาน อย่างอื่นขอซื้อของก่อนตอนนี้ตังค์ฉันเพียบเลย อุ้ย อุ้ยฉันไม่ได้จะคุยกับแก ไอ้ให้ของขอบคุณค่ะที่ให้ของไม่เป็นไรจ้ะเจ้าหนู ไม่เป็นไรจ้ะสาวน้อย ไม่ไม่ซื้อ เออซื้อของเสร็จเรียบร้อยคนเราก็ต้องช้อปปิ้งอะเนาะ <laughs> นี่คือการซื้อของ เอ้ย ที่ที่ไหน โปเกมอนเซ็นเตอร์ฉันรอดแล้ว ในที่สุดก็รอดแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณจอยหนูใช้ตลอดแหละค่ะ ด็อกเตอร์นี่ ด็อกเตอร์มาเมืองแล้วเหรอคะด็อกเตอร์ อืม ค่ะเธอค่ะ ดูได้ นี่อะไร ยิ้ม ยิ้มลิด แม่เจ้า ยิมดิดโด แม่เจ้า อุ๊ย อุ๊ยตายเขาวงกตแน่เลยอ่ะ หนึ่งตัวโอเค อ๋อ รู้แล้ว นี่คือยิมยิมหิน ยิมเกี่ยวกับ Pokemon หิน ดูแล้ว จุ้ง อุ๊ยตาย แม่เจ้า ทำอะไรของมัน สู้กับยินนี่มัน เจ็บปวดทรมาน สู้กับยิมนี่มันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆค่ะ เออ อูตายอัดไม่เข้า เออไม่ ฉันต้องชนะ สู้ค่ะ โอ้ยชนะ โอ้ยฉันถึงกับขาอ่อน อ่าเลเวลสิบแล้ว รู้สึกตอนนี้ทุกคนเลเวลเยอะกันเพียบเลยอ่ะ โอ้ย ลองผ่านโปเกมอนเซ็นเตอร์เป็นครั้งที่สามของวงกตพวกนี้ เป็นผู้หญิงคงไม่พนามือฉัน ยิมนี้มีผู้หญิงด้วยเหรอเนี่ย อือโอ้ย ยิมที่เกี่ยวกับ Pokemon หินจริงด้วย โอ้โหเลเวลสิบ ฉันไม่อยากจะสู้กับแกเลย อย่าเจ้านี่นี่ปล่อยเลย นี่แน่ ฮ่าฮ่า ฉันรอเวลานี้มาตั้งนาน ท่านี้มันเอออัดไม่เข้าลาลาลาเสร็จโจนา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  มีความสุขมากค่ะทุกคน มีความสุขที่ได้อัดมันไง อัดมัน อัดไม่เข้าสมหน้า ใช้ขวดแรก เก่งมากลูก เออเออ ยาฮูเลเวลสิบหก แค่เจ้า เลเวลพุ่งสุดๆ อู้เลเวลสิบเอ็ด ชนะแล้วโอ้โหต้องไปสู้กับยิมเลย สู้ก็สู้ไม่แพ้ เราต้องไม่ลงอ้า วิวัฒนาการ วิวัฒนาการแล้วเจ้านกไฟ ตัวอะไรวะตัวอะไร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  มันเป็นตัวอะไรอ่ะ อืม โอ้โหย โอ้โหวิวัฒนาการเรียบร้อย พูดเยอะไปหน่อยคันคอ พูดเยอะไปหน่อยค่ะขอโทษค่ะคันคอเลย อาจารย์ อาจารย์ไม่ตั้งชื่อนะคะ ถึงเวลาแล้วใช่นะ ที่ฉันต้องไปสู้กับยิม สวย ฉันจะสู้ หญิงเนี่ยฉันสวยอะไรขนาดนี้ สู้จนได้ยิม ถ้าเธอชนะฉันได้ ฉันจะให้เข็มกลัดนี้กับเธอ เข้าใจแล้วค่ะ ปึ๊ด ตอนนี้อีกแล้ว เจ้า Pokemon หิน อู้หูยเลเวลสิบสอง แม่เจ้า ถึงมันจะเลเวลสิบสอง ดี ไปไปไป มันทำอะไร ยิมคงเก่งนะ ฉันไม่ยอมเหมือนกันแหละ ฉันไม่ยอมให้ใครมาขัดขวาง นี่แน่ เอาไฟไปกิน แต่ที่จริงมันก็ยังอ่อนอยู่นะ อุ้ย แม่เจ้าเกือบตาย ไม่ไม่เหลืองสักหน่อย แกมาแกมา เพิ่มพลังโอ้โห คงไม่ง่าย ปิ้ว อย่าเพิ่ม ฉันก็จะตายแล้ว อย่าเพิ่มเด็ดขาด ตุ้มจบ น้องนกไฟ ขอโทษนะลูกนะ ที่ให้มาลำบากแบบนี้ เปลี่ยนตัว พญานาคช่วยแม่หน่อย ช่วยฉันด้วยนะพญานาค เดี๋ยวสิบตายไหมเนี่ยโอ้โหเลยสิบสี่ แม่เจ้า โอ้ ไม่นะ ใช้ท่าอะไรไม่ได้แล้ว อุ๊ย ไม่ ต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ มันเก่งอ่ะทำยังไงดี ถ้าตอนนี้ของฉันตายคือจบเลยอ่ะ จบแล้วอ่ะ กินเบอร์รี่ เฮ้ย กินเบอร์รี่ต้องเพิ่ม มีเทคนิคสู้ไปด้วยกินไปด้วย สู้ไปด้วยกินไปด้วยแล้วกัน เออ อย่างนั้นแหละ ไม่ แกก็เหมือนกันแหละสมน้ำหน้า ลูกอย่าแพ้นะ แม่เชื่อใจในตัวลูกก็โปรด อีกนิดเดียวเท่านั้น ฝันของเราก็จะเป็นจริง เทรนเนอร์ผู้แข็งแกร่ง ยา เออ เทลลูกก่อนที่เราจะตาย ขอจัดการเจ้านี่ให้เรียบร้อยก่อน สำเร็จ จากการ มัน ได้แล้ว เก่งมากลูกที่พยายามมาถึงนี่ได้ แม่ภูมิใจในตัวลูก เก่งมาก อ่ะเฮ้ยวิวัฒนาการเร็วจัง วิวัฒนาการเร็วจังจ้า อาบูโซวิวัฒนาการดักแร้แล้วก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรอ่ะ เอ้ยตัวน่าเกลียด <laughs> ไอตัวน่าเกลียดก็ไม่เป็นไร ฉันก็ชอบมันเหมือนกันนะ น้อง น้องผีเสื้อ ตั้งชื่อว่าน้องผีเสื้อสุดหลอน <laughs> ผีเสื้อสุดหลอนละกันน้องผีเสื้อสุดหลอน ในที่สุดก็ได้เข็มกัดมาแล้วเย้ ตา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  เย้ อุ้ยในที่สุดโอ้ โอ้โห นี่คือสายสัมพันธ์ของเจ้านกไฟแล้วก็ฉันสินะ ฉันถึงได้ก้าวมาถึงนี่ได้ อึดปะล่ะฉันอะ ฉันต้องรีบไปอย่างด่วน ฉันต้องช่วยชีวิตนกไฟฉันที่มันอยู่กับฉันมาตั้งแต่ร่างแรก อุ๊ย What <laughs> โอ้ยเดินเร็วจัง เขาวิ่งหนีใครมา ด็อกเตอร์ อย่าบอกนะว่ามาขโมย Pokemon เราไปเหรอ ไม่จริงนะ มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ด็อกเตอร์เดี๋ยวหนูไปช่วยนะคะ ตอนนี้เพื่อนหนูสำคัญที่สุด คุณจอยคะ ช่วยรักษาเจ้านกไฟหนูให้หน่อยค่ะ ได้จ้ะไม่ต้องรีบร้อน ฉันช่วยอยู่แล้ว ตุ้งตุ้งตุ้ง ขอบคุณที่ใช้บริการนะจ๊ะ ค่ะ เอาตัวอื่นมาชุบชีวิตก่อน น้องเซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์เอาไปเก็บ ไปแล้วไปแล้ว ในที่สุดทุกคนของฉันก็ปลอดภัย อืม ขออีกรอบหนึ่ง อืม ตึงตึงตื้อดื้อดื้อ โห เล่นกันมันมากค่ะทุกคน ขอบอกเลยนะคะ ต้องมาสู้ยิมนี้แน่นอนอ่ะ ต้องไม่สู้ไม่ได้นะคะ